สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้อยากจะมาเล่า7 prompt บ้านๆช่วยอัปเกรดสมองของเราแบบที่โรงเรียนไม่เคยสอนนะจ๊ะ เอาเป็นว่าคุณเอาคำสั่งบ้านๆไปใช้นะคะแล้วมันอาจจะช่วยให้เรารู้สึกแบบเก่งขึ้น ฉลาดขึ้นทันที โอเคปะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ prompt นี้ป๊อปมีมาไว้ให้ทั้งหมด7 prompt นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอยู่ในคลิปเนี่ยอาจจะมีตัวอย่าง1 prompt ส่วนที่เหลือนะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้เพิ่มเติมเดี๋ยวจะเอาใส่ไว้ให้ใน คอมเมนต์นะคะ ขออย่างเดียว ขอแค่คำขอบคุณ โอเคไหมไปค่ะ ไปดูกันอ่ะมาแล้วนี่จ้ะ นี่ไม่มีคอร์สราคาแพง ไม่มีวิดีโอ หลุมดำยาว 10 ชั่วโมง แค่ 7 คำสั่งที่สอนฉันในสิ่งที่โรงเรียนลืมสอนและช่องสีแดงก็ไม่เคยสอนได้ เอาตัวอย่างมาให้ดูนี่ค่ะ อันแรกเป็น 1 เปิดโปงจุดอ่อน เปิดโปงจุดอ่อนที่มองไม่เห็นเราทุกคนมีค่ะ นี่บอกเลยว่าอะไรคือ 10 แนวคิดทักษะสำคัญที่คนสำเร็จส่วนใหญ่อยากรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็คืออายุยังน้อยนะ บอกฉันว่าฉันมองข้ามอะไรไปและทำไมการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ถึงสำคัญ เหล่านี้ ตอนนี้ถึงเปลี่ยนทุกอย่างได้อ่านแล้วก็อ่านตามไม่ทันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก็คือป๊อปเตรียมพร้อมไว้ให้พวกคุณเยอะมากนะคะ นี่ลองดูเลย นี่คือลองสั่งมาเลยนะจ๊ะ นี่อะไรคือ 10 แนวคิดหรือทักษะสำคัญที่คนสำเร็จส่วนใหญ่อยากรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ บอกฉันว่ามองข้ามอะไรไป และทำไมการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ถึงเป็นจุดเปลี่ยนนี่ 10 แนวคิดทักษะที่คนสำเร็จอยากรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นไง เดี๋ยวนี้คือแบบอัปเกรดสมองก็คือใช้ chatgpt ไปเลย เก่งภายในชั่วข้ามคืนเป็นแบบนั้นจริงๆ การบริหารเวลาและมีคุณค่าเพราะเวลาที่มีคุณภาพสร้างผลงานที่มีพลังมากกว่าเวลาที่ยาวนานแต่ไม่มีโฟกัส โอ้ยโดนโดนโดนไหมล่ะ ทักษะการสื่อสารให้คนเข้าใจและเชื่อใจ นี่ อันนี้คือ10ทักษะที่ตะกี้เราขอเข้ามานะ นี่อะไรคือ10แนวคิดนะนี่เขาก็ให้มาเห็นปะ บอกว่ามันดีนะ มันทำให้ ขนาดป๊อปใช้เองป๊อปเอามาลองเล่นเองป๊อปยังรู้สึกฉันก็ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เลย การบริหารพลังงานมากกว่าเวลา เป็นไง รู้ว่าเมื่อไหร่ตัวเองพีคที่สุดและ เอางานสำคัญไปไว้ตรงนั้น productive exit เป็นไง เป็นไง แล้วถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มนะคะ นี่ คิดแบบเป็นระบบ แทนที่จะมองแค่งานหนึ่งชิ้น เรียนรู้ภาพรวมและระบบสร้างระบบที่ทำงานให้เราแม้ไม่ได้อยู่ตรงนั้น นี่ เราอยากรู้อันนี้เพิ่มเติมเราก็จะ copy มาค่ะ แล้วก็ มาถามเพิ่มขอเพิ่มเติมหน่อย นี่ก็กดไปเลย ของป๊อปเขาจะรู้แล้ว ดีไหมง่ายๆแบบนี้ มีอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวมาสอนนะ มาสอน setting ขยายให้ป๊อปแบบเข้าใจแล้วก็ใช้ได้จริงเห็นปะอะไรที่คุณข้องใจต่อค่ะเนี่ยคิดแบบเป็นระบบ คือฉันไม่ค่อยเป็นระบบ ฉันบอกเลยส่วนใหญ่ฉันแบบมั่วๆไปเรื่อยๆอ่ะคิดแบบเจ้าของระบบไม่ใช่แค่คนทำงานในระบบ คืออะไร คือการมองสิ่งที่กำลังทำไม่ใช่แค่ทีละชิ้นอันนี้จริงมาก แต่เห็นความเชื่อมโยงทุกส่วน เข้าใจว่าแต่ละส่วนทำงานยังไง รู้ว่าส่วนไหน ทำให้ทั้งระบบติดขัด แทนที่จะลงมือทำทุกอย่างเอง เราเริ่มเสริมระบบให้สิ่งนั้นทำงานแทนเราได้ เหมือนเราใช้ chatgpt ค่ะ เดี๋ยว step ถัดไปก็จะไปเริ่มลงใช้ AI ตอบแชทแหละ เพราะว่าเวลาที่นักเรียนถามแชทมาเยอะๆ นี่คือตอบไม่ทันเลย ดีเหมือนกันนะ <laughs> ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ถ้าเป็นพ่อค้าออนไลน์ไม่ใช่แค่โพสต์ขายทุกวัน แต่สร้างระบบโพสต์ล่วงหน้า ระบบเก็บรีวิว ระบบส่งอีเมล โหมันโดนตัวเองเลยอะทุกวันนี้ทำงานแบบผักชีโรยหน้ามาก เออทำตามอารมณ์ไง <laughs> อ่ะถ้าเป็นคนสร้างคอร์สไม่ใช่แค่สอนเก่งแต่ต้องมีระบบ onboarding นักเรียน ระบบขายซ้ำ ระบบถามตอบอัตโนมัติ เออโห นี่เหมือนเขาบอกจะไม่ทำเลยยังไงไม่รู้นะ อ่ะ นี่น้ำจิ้มเบาๆ แค่ prompt เดียวนะคะ คิดดู prompt เดียวยังรู้สึกอัปเกรดสมองตัวเองขนาดนี้แล้วถ้า7 prompt ที่เดี๋ยวบ๊อบจะคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ ขอแค่คำขอบคุณ แต่ถ้าใครที่กลัวว่าจะพลาด ใครที่อยากจะเหมือนแบบมีอะไรใหม่ๆ AI หรือหาเงินออนไลน์อะไรได้อีกก็ กดติดตามไว้จ้ะ และเดี๋ยวจะเอาเรื่องดีๆ มาเล่าให้ฟัง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอไปอัปเดตสมองอัปเกรดให้อัจฉริยะขึ้นอีกสักกะติหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย